ในหลายๆตอนที่เคยคุยให้ฟังเราก็จะทราบถึงบทบาทหน้าที่ของคนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการนะครับที่จะต้อง ขับเคลื่อนผลงานของลูกน้องผลักดันการทำงานของลูกน้องเนี่ยโดยใช้เครื่องมืออันหนึ่งโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่าการ Coach นะครับหรือการ ตั้งคำถามกระตุ้นความคิดเพื่อให้พนักงานเนี่ยหา solution ในการจัดการปัญหาของตัวเขาเองนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกกรณีหรอกเนาะที่เราจะ Coach พนักงานบางกรณีบางลักษณะเนี่ยนะครับเขาก็ อาจจะแค่ขาดความรู้ความเข้าใจในบางเรื่อง เราก็อาจจะไม่ถึงกับต้องใช้วิธีการ Coach ใช้วิธีการสอนงานใช้วิธีการ OJT กันก็ได้นะครับ แต่ในบางกรณีเนี่ยที่เขามีปัญหาทุกอกทุกใจนะครับเราอาจจะใช้วิธีการ Coach หรือวิธีการให้คำปรึกษาก็ได้ดังนั้น ต้องบอกก่อนว่าเราต้องมาทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งเราจะเลือกใช้วิธีการ Coach พนักงานเมื่อใดก็อยากจะสรุปสัก6กรณีก็แล้วกันนะครับพร้อมกับจะอธิบายสั้นๆให้ท่านได้เป็นไอเดียเผื่อว่าท่านจะ นำไปใช้สำหรับการตัดสินใจว่าท่านจะ Coach หรือไม่ Coach พนักงานดี ที่ต้องหยิบเรื่องนี้มาคุยเนี่ยเป็นเหตุผลเพราะว่าสังเกตดูหัวหน้างานหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าการสอนงานพนักงานในการ Coach จริงๆมันคนละเรื่องกันนะครับมันเป็นลักษณะของการที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นการตั้งคำถามกระตุ้นคิดให้พนักงานหา solution ด้วยตัวเขาเองนะครับลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเพื่อเราทำความเข้าใจกันแล้วว่าการ Coach พนักงานเนี่ยเราควรจะ Coach เมื่อใดเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านก็จะกระจ่างขึ้นเวลาที่ท่านจะเลือกใช้เครื่องมือ อื่นใดนะครับนอกเหนือจากการ Coach ไปใช้ในสถานการณ์ใด และเลือกใช้วิธีการ Coach ในสถานการณ์ที่มันเหมาะ กับเรื่องที่ควรจะต้อง Coach จริงๆนะครับ6เรื่อง ที่ว่า เราจะ Coach พนักงานเมื่อใดเนี่ย อันแรกเลยก็คือ เราจะ Coach กับพนักงานที่มีประสบการณ์มาบ้างนะครับ คือพนักงานใหม่ที่ อาจจะยังไม่ประสีประสากับเรื่องบางเรื่องนะครับ อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องบางเรื่องเลยหรือมีความรู้ความเข้าใจเพียงเล็กน้อยเนี่ยนะครับเราคงจะไม่ใช้วิธีการ Coach เนาะ เพราะวิธีการ Coach มันเป็นวิธีการที่กระตุ้นน่ะ ถามให้เขา คิดอะไรบางอย่างออกมาถ้าเขายังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาหรือมีประสบการณ์น้อยมากเนี่ยมันจะคิดไม่ออกเนาะมันอาจจะ หา solution ด้วยตัวเองลำบากนิดนึงนะครับมันก็จะเหนื่อยกับการ Coach มากเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราควรจะเลือกใช้ กับพนักงานที่มีประสบการณ์มาบ้างแต่ไอ้คำว่าประสบการณ์มาบ้างเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนมันก็คงต้องดูที่พนักงานแต่ละคนนั่นเองนะครับมันไม่สามารถบอกได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัวว่าพนักงานจะต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย3ปีมันไม่ขนาดนั้นพนักงานบางคนประสบการณ์ปีเดียวก็รู้เรื่องรู้ราว บางคนประสบการณ์มา5ปีในเรื่องนี้ยังทำซ้ำๆเดิมๆยังคิดพลิกแพลงเรื่องอื่นไม่ได้ก็มีเยอะแยะนะครับ กรณีที่2ครับเราจะ Coach พนักงานถ้าพนักงานมีความรู้ความเข้าใจในการนั้นบ้างต่อเนื่องจากเมื่อกี้ คือ มีประสบการณ์มามันก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นนะครับมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว โอเคไหมฮะความรู้ความเข้าใจเนี่ยเป็นพื้นฐานของการเกิดทักษะ นะครับแล้วทักษะคือประสบการณ์ในการปฏิบัตินั่นเองนะครับ อันที่3ครับพนักงานต้องมีทัศนคติที่ดีกับงาน กับองค์กรของเขา คือคนที่มีทัศนคติที่ดีเนี่ยเขาอยากจะปรับเขาอยากจะเปลี่ยนนะเขาอยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะครับ แต่ว่าคนที่ คิดแต่ทางลบ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Coach คนคิดลบไม่ได้นะอันนั้นเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพนักงานที่มีคิดแต่แง่ลบคิดแต่เรื่องร้ายๆด่าองค์กรทุกวันด่าหัวหน้างานทุกวันด่าเพื่อนร่วมงานทุกวันแบบเนี้ย ผมว่าอย่า Coach ไปเลยมันเสียเวลาเนาะ ถ้าท่านคิดว่ามันเป็น สิ่งที่มันไม่ควรมีในองค์กรเนี่ยท่านควรจะต้อง terminate หรือคุยกับทาง HR เพื่อหาวิธีการจัดการไปเถอะ อย่ามาใช้วิธีการแบบ Coach ไปเพราะบางทีด้วยความที่ทัศนคติเขาไม่ดีอ่ะเขาก็จะไม่คิดดี กับองค์กรกับตัวท่านกับงานอะไรมากมายนะครับมันเสียเวลา เอาเวลาไป Coach กับคนที่มีทัศนคติที่ดีๆน่าจะโอเคมากกว่าท่านจำได้ใช่ไหมผมคุยให้ฟังเรื่องกฎของพาเรโต้ 80-20 อ่ะ ผมคุยให้ฟังไปว่าพนักงานแค่ 20% ของเรานะที่สร้างผลงาน 80% อันนี้ท่านต้องทำความเข้าใจข้อนี้สักนิดหนึ่งนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้การ Coach กับพนักงานที่เป็นพนักงาน 20% สร้างผลงานให้เรา 80% มากกว่า พนักงานที่ทัศนคติไม่ดีก็คือพนักงานกลุ่ม 80% ที่สร้างผลงาน 20% นั่นแหละพูดเอาง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ เรื่องถัดไปครับ ท่านควร Coach พนักงานหากเขาอยากจะทำเขาอยากจะปรับเขาอยากจะเปลี่ยนนะ ถ้าเขาคิดว่าเขาเจ๋งอยู่แล้วเขาดีอยู่แล้วเขาเป็นหนึ่งอยู่แล้วเขาไม่มีความจำเป็นต้องมาเรียนรู้เรื่องแบบนี้ Coach ไปก็เสียเวลา ผมเคยได้ยินนะ Coach มืออาชีพเวลาที่เขาจะ Coach พนักงานเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาจะ Coach ผู้นำหรือเขาจะทำการ Coach กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยนะครับเขาจะดูก่อนว่า attitude ของคนนั้นเป็นยังไง โดยเฉพาะ attitude ในเรื่องของการอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนเนี่ยถ้ารู้ว่าพนักงานไม่อยากปรับไม่อยากเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะไม่ Coach เขาจะไม่รับงานหรอกเงินน่ะใครก็อยากได้ถูกต้องไหมแต่ว่ามันไม่ success นะเวลาคุยอะไรคนที่คิดว่าตัวเองเจ๋งอยู่แล้วเนี่ยจะตั้งคำถามกลับด้วยซ้ำไปนี่ตกลงผมมีปัญหาใช่ไหม ตกลงเนี่ยมันไม่โอเคใช่ไหมจึงเอาผมมา Coach อะไรลักษณะแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกเสียเวลาผมกลับไปนั่งทำงานดีกว่าเช่นเดียวกันครับ ถ้าเขาไม่คิดอยากจะทำอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยให้เขาทำงานเขาไปเถอะหรือหาวิธีการอย่างอื่นในการจัดการกับเขาดีกว่านะครับ ถัดไปคือพนักงานต้องมีเวลา สำคัญมากเลยเราจะ Coach กับพนักงานเมื่อเขามีเวลาครับ ถ้าเขางานยุ่งมาก super busy มากเราจะไป Coach กันตอน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนี่ยผมว่ามันคงไม่ไหวมั้ง พนักงานเขาก็มีครอบครัวเขามีชีวิตการเป็นอยู่ส่วนตัวของเขาเนาะดังนั้นมันต้องจัดสรรเวลามันต้องคุยเวลากันให้ดีว่าจะยังไงและแน่นอนไม่ใช่พนักงานมีเวลาแต่ท่านก็ต้องมีเวลาด้วย ท่านก็ต้องจัดสรรเวลามาทำการ Coach พนักงานด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายครับ อย่างว่าไปเมื่อสักครู่ไง คือท่านก็ต้องมีเวลาด้วย โอเคไหมฮะ ไม่ใช่พนักงานมีเวลาอย่างเดียวท่านต้องมีเวลาด้วย และขอบวกอีกเรื่องหนึ่งก็คือท่านต้องมีใจด้วย นะครับท่านต้องมีใจในเรื่องของการ Coach ด้วย ท่านต้องมี mindset ว่าไอ้พนักงานเนี่ย ต้องการได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคนิควิธีการ Coach แบบนี้ให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้รับการพัฒนาตนเองเนี่ยมันต้องอยู่ใน mindset แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคเนาะเราจะสรุปกันนิดนึงเนาะเราจะ Coach พนักงานเมื่อพนักงานมีประสบการณ์มาบ้างครับพนักงานมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นบ้าง พนักงานมีทัศนคติที่ดีกับงานกับองค์กรต่อท่านเองด้วยแหละในฐานะที่ท่านเป็น Coach นะครับ พนักงานอยากทำอยากปรับอยากเปลี่ยนพนักงานมีเวลาท่านมีเวลาและมีใจ โอเคนะครับมีใจอยากจะพัฒนาพนักงานเนี่ยมันจะทำให้โอกาสในการ Coach ประสบความสำเร็จได้อย่างสูงมากเลยครับทบทวนเรื่องแบบนี้สักนิดหนึ่งครับจะช่วยให้เราตั้งต้นในการ Coach ได้ดีมากขึ้นครับ